เธอท้องเหรอ
ค่ะ อาจารย์เจนจิรา หนูขอพักการเรียนหนึ่งปีเพื่อคลอดลูกค่ะ
พ่อของเด็กคือใคร
<gasps>
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
นี่เธอคิดดีแล้วจริงเหรอ การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันลำบากนะ
หนูคิดดีแล้วค่ะ หนูเป็นเด็กกำพร้า หนูอยากมีญาติพี่น้อง อาจารย์ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูจะไม่ทิ้งการเรียน หลังจากคลอดลูกแล้วหนูจะเรียนต่อให้จบค่ะ
เฮ้ย ก็ได้
ลูกจ๋า ยินดีต้อนรับนะ <laughs> ทีเจ แม่เข้าไปคุยกับหมอก่อนนะ นั่งรอตรงนี้นะคะ
อย่าลืมเอาใบเสร็จจากโรงพยาบาลนะ ป้าคนนั้นขับรถชนหนูให้เขาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เรา
<laughs> รู้แล้วจ้า ไอตัวแสบ คุณหมอคะ มือของทีเจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ต่อไปจะมีผลกระทบไหมคะ
อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถึงแม้จะดามกระดูกแล้ว แต่ต้องทำกายภาพบำบัดไม่อย่างนั้นจะส่งผลต่อชีวิตประจำวัน
ร้ายแรงอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ถ้าทำกายภาพบำบัดเต็มที่ก็ไม่เป็นไรครับ ค่าใช้จ่ายประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท
สองแสนห้าหมื่นแพงจังเลย
รีบหาเงินมานะครับ ถ้าเลยช่วงเวลาทองในการฟื้นฟูก็จะไม่สามารถฟื้นตัวได้เต็มที่
ร่างกายพ่อมันไม่ไหวแล้ว ถ้าแกอยากกตัญญูจริงๆก็รีบหาหลานให้พ่อทีตระกูลเราสืบเชื้อสายมาสิบแปดรุ่น การมีทายาทก็ลำบากอยู่แล้วแต่นี่แกแม้แต่ยุงตัวเมียยังไม่มีข้างกายแกอยากให้ตระกูลเราสูญพันธุ์หรือไง
พ่อ บอกพ่อไปกี่ครั้งแล้วครับ เรื่องนี้รีบไม่ได้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาลูกชายคนนี้คงไม่ไหวแล้วขอร้องละโปรดเมตตาประทานหลานชายให้ทีเถอะ
เอ๊ะ
เอ๊ะวายุภัทรทำให้เด็กนี่หน้าเหมือนแกตอนเด็กเลยเออสวรรค์เมตตาจริงๆส่งหลานชายมาให้จริงๆ
ขอโทษฮะคุณปู่
หลานชายของฉันรีบจับเขามาสิ
พ่อตั้งสติหน่อยลักพาตัวเด็กมันผิดกฎหมายนะ
เด็กคนนี้หน้าเหมือนแกอย่างกับแกไม่ผิดเพี้ยนหรือจะเป็นลูกแก
พ่ออยากได้หลานจนเพ้อเจ้อแล้ว
<laughs> โชคดีที่ฉันเพิ่งถอนผมเด็กคนนี้มาเส้นหนึ่งมานี่
อะไรครับ
มานี่
โอ๊ย
รีบแจ้งหมอทั้งโรงพยาบาลให้ตรวจ ดี เอ็น เอ
พอเห็นเด็กผู้ชายที่ไหนก็คิดว่าเป็นลูกผมแต่แกนี่เพี้ยนแล้วหรือไง
ฉันเพี้ยนเพราะแกนี่แหละเฮ้ยรอดูผลตรวจก่อนเถอะถ้าไม่ใช่ลูกของแก ก็ถือว่าฉันคิดมาก
ผลตรวจออกมาแล้วนะครับ
เป็นลูกฉันจริงๆหรือจะเป็นผู้หญิงเมื่อเจ็ดปีก่อน
เอามาดูหน่อยสิ ญาติสายตรง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ นี่เรามีทายาทแล้วโอ้ยมีทายาทแล้วโอ้โอ้ตระกูลเรามีทายาทแล้ว
ฮะ พ่อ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  พ่อ
ตระกูลเรามีทายาทแล้ว
พ่อ พ่อขาเป๋นะครับ
เรื่องของขาดบาดตายยังจะมาสนใจเรื่องของฉันอีกตระกูลสืบทอดมาสิบแปดรุ่นเขาอาจจะเป็นลูกคนเดียวของแกค้นหาทั่วเมืองก็ต้องหาหลานชายฉันมาให้ได้เร็วเข้าเร็ว
พากินไป
แม่ฮะ ป้าที่ขับรถชนผมหายไปไหนแล้ว หรือว่าหนีไปแล้วฮะ
เงินทั้งหมดยังไม่พอจ่ายค่ากายภาพสักนิด ทำยังไงดีเนี่ย
ประธานบอกว่าปิดโรงพยาบาลต้องหาคุณชายน้อยให้เจอ ไป ครับ
ทีเจ ไป
ไปนานจังเลย เวลาของฉันมีค่านะ สวยชะมัดญาติเลย รถเพิ่งออกใหม่ก็โดนพวกเธอขูด
ตรวจกับทำแผล สองพันห้าร้อย แต่หมอบอกว่ากระดูกบาดเจ็บต้องทำกายภาพ สองแสนห้าหมื่น
สองแสนห้านี่จะบ้าแล้วหรือไง ฉันรู้แล้ว เห็นฉันมีเงินก็เลยตั้งใจชนสินะชิฝันไปเถอะยะ
คุณผู้หญิงคะ เราไม่ได้มาชนตบทรัพย์ คุณนั่นแหละขับรถชนทีเจลูกฉันจนกระดูกหัก นี่ใบเสร็จ ถ้าคุณไม่เชื่อ เราขึ้นไปถามคุณหมอก็ได้นะ
อย่ามาแตะสกปรกชะมัด คนอย่างพวกเธอโดนชนแล้วยังไงล่ะ ใครใช้ให้ไม่ดูแลลูก อย่าหวังว่าฉันจะจ่ายนะ
คุณไม่มีเหตุผลเอาเส้นเลยอ่ะ คุณคุยโทรศัพท์ตอนขับรถ แล้วชนลูกฉันยังกลับขาวเป็นดำอีก
ไม่มีเหตุผลแล้วไงล่ะ จะทำอะไรฉันได้ รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ฉันจะไปสนทำไม ฝ่าฝืนกฎจราจรแล้วก็ต้องจ่ายเงิน
ฉันว่าตั้งใจตบทรัพย์มากกว่าคงจะเป็นมือโปรแล้วสินะได้เงินบาปมากแล้วไม่กลัวโดนชนตายจริงๆเหรอ ยังไงฉันก็จะไม่จ่ายให้สองแสนห้าเหรอ ไปซื้อกระเป๋าซะยังจะดีกว่า นี่ปล่อยฉันนะ
ฉันไม่ปล่อย
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ก็จะไม่ปล่อย
นี่
ท่านครับ
ปล่อยสิ
เห็นว่าคุณชายน้อยอยู่ที่หน้าประตูนะครับ
ฉันบอกให้ปล่อยไง
หาต่อไป
ปล่อยฉันสิ
ครับ ไป
ตื้ออยู่ได้
นี่
เอ๊ะพี่วายุพัฒน์คะ
คุณ
พี่วายุพัฒน์คะปล่อยนะ
ไม่ปล่อย
ปล่อยสิโธ่เอ้ยโอ้ยนี่เอ้ยพี่วายุพัฒน์กลับมานะ
นี่กลับมานะ
เอ้ย
ถ้ากล้าหนีฉันจะแจ้งตำรวจข้อหาชนแล้วหนี ถึงตอนนั้นก็เตรียมตัวติดคุกได้เลย
ฮัลโหลประกันใช่ไหมคะเรียกมาหน่อยค่ะ
คุณอลิสาเป็นความผิดคุณอารยาทั้งหมดครับทางเราจะชดใช้ค่ารักษาทั้งหมด
เราจะเอาเงินไปทำกายภาพเงินจะเข้าเมื่อไหร่เหรอคะ
เออก็เออ
นี่ จำได้ว่าเงินประกันอย่างน้อยก็ต้องสองเดือนนะ
สองเดือนเลยเหรอรอนานขนาดนั้นไม่ได้นะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน เงินก้อนนี้ จะได้รับหลังสองเดือนเท่านั้น
เออ ครับเออคุณอารยา
คุณ
พอแล้วโทษไอ้คนจนสองคนนี่เลยฉันเลยอดเจอพี่วายุพัฒน์
แม่ครับทำไงดี
ทีเจไม่ต้องห่วงเพราะแม่น่ะได้ใบปริญญาแล้วนะจ๊ะแล้วก็ได้เชิญสัมภาษณ์จากพิทักษ์อนันต์กรุ๊ปเพราะแม่เป็นโปรแกรมเมอร์มือหนึ่งเราจะมีเงินแล้ว
ดีจังฮะ <laughs>
กลับบ้านกัน
ท่านครับหาไม่เจอครับเขาคงออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ปิดท่าเรือและสนามบินระดมกำลังทั้งหมดต้องหาให้เจอโดยเร็วที่สุด
ครับ ไป
ได้ยินว่าตระกูลพิทักษ์อนันต์มหาเศรษฐีเจอคุณชายน้อยเข้าแล้วกำลังจะไปรับกลับบ้าน
ตระกูลนี้รวยสุดๆคุณชายน้อยไม่ต้องลำบากอีกแล้ว
หลังจ่ายค่าผ่าตัดแล้วฉันเหลือเงินอยู่แค่เจ็ดสิบบาทเอง
เอาไหมสนเปล่า อ้ายร้อนๆเลย
หืม
ลวกปาก
ไส้กรอกย่างอันละร้อย แพงจังเลย
อืมนี่ออร์แกนิกเพื่อสุขภาพไม่มีตังค์ก็อย่ามองเด้เสียของบัดโถ
ไส้กรอกที่ไหนจะออร์แกนิก ขอโทษนะทีเจแม่ไม่มีเงิน
ผมไม่อยากกินแล้ว
หืม
แม่ครับหายใจเข้าลึกๆ
ทำอะไรกัน อืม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  อืมอืมอืมอ๋อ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 แน่นหน้าอก
ดมพอหรือยังจำกลิ่นนี้ไว้ฮะพอกลับถึงบ้านเราก็กินกับมันโถกินฟรี
โอ้โหมีดมเก็บใส่ปอดโอ้โหพวกจนเลยปะโถไม่เคยเห็น
โปรแกรมเมอร์ของบริษัทคนครบแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้รับแจ้งมีตำแหน่งเลขาท่านประธาน ถึงแม้จะไม่ตรงกับสายงาน แต่เงินเดือนสี่หมื่นบาทนะ
โห ไม่ต้องห่วง ฉันเกิดมาเพื่อเป็นเลขานี่แหละ
ได้ลองทำดูก่อน <laughs> เลขาอารยา นี่อลิสาผู้ช่วยเลขาคนใหม่ สอนงานด้วยนะ
โลกนี่มันกลมจริงๆเลย
เธอเองเหรอ
แต่ลูกต้องใช้เงินทำกายภาพ ต้องรักษางานนี้ไว้ให้ได้ เลขาอารยาคะ วันนั้นน่ะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ตอนนี้จะมาประจบสายไปแล้ว พี่วายุภัทรเกลียดคนแบบนี้ที่สุด เดี๋ยวเธอก็โดนไล่ออกแน่
สวัสดีค่ะท่านประธาน
พี่วายุภัทร
นี่เหรอประธานวายุภัทรฉันเคยเจอเขามาก่อนหรือเปล่านะ
ผู้หญิงคนนี้น่าดูคุ้นๆจัง
พี่วายุภัทรนิสัยเธอไม่ค่อยดีค่ะ แถมยังมีลูกอีก วันๆเธอต้องโฟกัสกับลูกแน่ๆ ไม่เหมาะกับตำแหน่งเลขาพี่เลยจริงๆ
ฉันผ่านการสัมภาษณ์เข้ามาค่ะ
แล้วยังไงล่ะ เลขาต้อง standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เธอมีลูกแล้วจะทำได้เหรอ <laughs> ทำไม่ได้เลยสิ
มีลูกแล้วเหรอ อายุเท่าไหร่
หกขวบค่ะ
โอเค เธอนี่แหละ ตามฉันมา
ฉันเหรอ
ฮะ ทำไมล่ะ ทำไมพี่วายุภัทรเลือกคนแบบนี้ล่ะ
ประธานเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีลูก อลิสาเป็นแม่คนหนึ่งมีประสบการณ์เลี้ยงลูก ประธานคงอยากจะขอคำแนะนำนะสิ
อะไรนะ พี่วายุภัทรมีลูกแล้วเหรอ
อลิสา
คะ
เธอว่าเด็กหกขวบเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
ฮะ อ๋อ <laughs> วัยนี้เป็นวัยที่ชอบถามโน่นถามนี่ค่ะ น่ารักมาก โดยเฉพาะทีเจของฉัน เขาไม่ใช่แค่หน้าตาดี แถมยังฉลาดมากด้วย
งั้นลูกชายฉันต้องหล่อกว่าลูกเธอแน่
เป็นไปไม่ได้หรอก ใครที่ไหนจะหล่อกว่าทีเจได้อีก แต่นี่เจ้านายเถียงไม่ได้ อ่ะประธาน ฉันมีวิดีโอของทีเจอยากดูไหมคะ
วายุภัทร
พ่อ
แกเห็นไหม <laughs> ของพวกนี้ฉันซื้อให้หลานของฉัน
เยอะจังเลย
มายงมาเยอะอะไรล่ะ ฉันบนเต็มไปหมดแล้วยังเก็บไม่หมดเลย ข้างนอกยังมีอีกหลายคัน ฉันว่าจะทุบเชื่อมคฤหาสน์เอาไว้ให้หลานชายเก็บของเล่น แล้วก็ว่าจะสร้างสวนสนุกให้หลาน ใหญ่ประมาณพันตารางเมตร
ทีเจยังไม่เคยไปสวนสนุกสักครั้งเลย แต่คุณชายน้อยกลับมีเป็นของตัวเอง ความแตกต่างระหว่างคนเราต่างกันมากเลย
อย่าตามใจแบบนี้สิ เด็กจะเสียคนได้นะ
บ้าเหรอไม่ตามใจหลานจะให้ตามใจใคร ฉันบอกให้นะ พอหลานฉันมาต้องรักฉันที่สุดแน่ๆ
ครับครับครับ <laughs> ลูกชายฉันจะรักพ่อมากที่สุดได้ไง เอ๊ะ อลิสา ฉันมีงานให้เธอทำ
เอ่อประธาน คุณเข้าใจผิดแล้ว ฉัน ฉันไม่ได้ขายตัวนะ
อ่า อลิสา เธอเห็นค่าตัวเองมากเกินไป ต่อให้ฉันจะซื้อ ก็คงไม่ซื้อแบบเธอหรอก
ร้านเสื้อเด็กทุกแห่ง ประธานซื้อเสื้อให้คุณชายน้อย โปรดนำแบบล่าสุดมาที่ห้องรับรอง ประธานนี่คือเสื้อผ้าทั้งหมดที่เหมาะกับเด็กหกขวบครับ
โอ้โห นี่เขาถึงกับขนเสื้อผ้าทั้งห้างมันเลยเหรอเนี่ย
อลิสา ปกติเด็กๆควรใส่แบบไหนดี
เออเด็กอายุหกขวบจะซนมากเหงื่อออกง่ายผ้าฝ้ายจะสบายกว่า เขาดีกับลูกจังเลยนะ คุณชายน้อยมีความสุขมากแน่ๆไม่รู้ว่าพ่อแท้ๆของทีเจจะมีความอดทนกับลูกแบบนี้ไหมนะ
อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ สามชุดนี้ไม่เอา ส่วนที่เหลือห่อให้หมดแล้วส่งไปข้างล่าง
ครับ
เยอะขนาดนี้ เมื่อกี้ใครกันนะที่บอกให้คุณท่านอย่าตามใจเด็ก อ๋อ ที่แท้ เขากับคุณท่านกำลังแข่งกัน เพลงสุดยอด นี่มันพอค่ารักษาลูกเลย
บ่นอะไรอยู่เหรอ
กำลังบอกว่า เออคุณตาถึงมาก ชุดพวกนี้สวยหมดเลย
อันนี้ให้ลูกเธอ
อุ๊ยไม่ต้องไม่ต้อง แพงเกินไป
ของที่ฉันจะให้ไม่มีคืนนะ รูดบัตร
นี่ คืนได้ไหมคะ
ขอโทษครับ รุ่นสั่งทำพิเศษคืนไม่ได้ครับ
แอบคิดว่าจะเอาเสื้อผ้าไปคืน แล้วเอาเงินให้ทีเจทำกายภาพ ทางลัดอัจฉริยะใช้ไม่ได้จริงๆ ทีเจ แม่ยังทำงานอยู่นะ เดี๋ยวก็กลับแล้ว
อลิสา ลูกอยู่บ้านคนเดียวเหรอ
เขาป่วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พาเข้ามาด้วยสิ
ขอบคุณค่ะ
ฉันก็อยากรู้วิธีการเข้ากับเด็กอายุหกขวบด้วย
เยี่ยมเลย แบบนี้พรุ่งนี้ทีเจก็ไม่ต้องอยู่บ้านคนเดียว ทีเจ แม่ไปทำงานแล้วนะ ลูกอยู่ดูการ์ตูนที่นี่คนเดียวได้ไหม
ไม่ต้องห่วงครับแม่ ที่นี่มีทั้งไฟฟ้ามีเน็ตให้ใช้ฟรีๆ คุ้มสุดๆ ผมไม่วิ่งเล่นซนไปไหนแน่
อืมจุบแม่หน่อย
อืม
อืมเด็กดี
อลิสา ลูกเธอน่ารักจังเลยฉันมีมะม่วงอยู่ เขาอยากกินไหม
ขอบคุณนะ แต่เขาแพ้มะม่วง
นะไม่เป็นไร ฉันมีเค้กสตรอเบอรี่อยู่ในตู้เย็นห้องครัวน่ะ เดี๋ยวฉันไปหยิบให้เขานะ
ขอบคุณ
แม่ครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายฮะ
เป็นอะไรลูก ลูกกินมะม่วงเหรอ
ไม่นะครับ ผมกินแค่เค้กสตรอเบอรี่ที่คุณป้าให้มานะฮะ
ทีเจ
อลิสา ไม่รู้เหรอว่าที่ทำงานต้องเงียบๆ เสียงดังโวยวายจะให้ทำงานยังไงอะที่นี่คือที่ทำงานนะ ไม่ใช่ที่สำหรับคุณแม่แบบเธอจะพาลูกมาเล่น
ขอโทษค่ะ เราไปข้างนอกกันไป
ขอโทษแล้วได้อะไร สมเป็นลูกนอกคอกที่แม่ไม่มีพ่อ ไม่มีมารยาท
เขาไม่ใช่เด็กนอกคอก
ฉันดูประวัติการสมัครงานแล้ว เธอยังโสด และเด็กนอกคอกนี่ก็ไม่มีพ่อ
เลขาอารยา พูดจาระวังหน่อยนะคะ
ฉันก็แค่พูดความจริง ถ้าไม่ใช่เด็กนอกคอก งั้นพ่อเขาเป็นใครกันล่ะ
เจอคุณชายน้อยแล้วหรือยัง
เขากับแม่น่าจะเช่าบ้านอยู่ ไม่มีข้อมูลทะเบียน แต่มั่นใจเถอะนะครับ อย่างมากก็สองวันต้องเจอเขาแน่ๆครับ
อลิสาพาลูกมาทำงานใช่ไหม
ครับ
ไปดูหน่อย
ว่าไงล่ะ พูดไม่ออกละสิ ตอนแรกก็พาลูกมาตบทรัพย์ฉัน ตอนนี้ยังพามากินฟรีที่บริษัทอีก อลิสา เธอน่าหน้าด้านจริงๆนะ
ต่อหน้าเด็กฉันไม่อยากทะเลาะด้วย ไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้ถามเลย ใครอนุญาตให้พาลูกมาที่ทำงาน
ประธานอนุญาตเอง
ล้อฉันเล่นหรือเปล่า พี่วายุพัฒน์จะให้เธอพาลูกมาได้ยังไง ที่นี่ไม่มีแบบนี้มาก่อน
ใช่ เราไม่มีสวัสดิการแบบนี้ อลิสา ถ้าเธออยากเลี้ยงลูกก็ควรลางาน
นั่นสิ ฉันรู้แล้ว เธอคงจะได้ยินว่าพี่วายุพัฒน์กำลังตามหาลูกชายอยู่ ก็เลยพาลูกมาที่บริษัท ใช่ไหม อย่าฝันไปหน่อยเลย ว่าเขาจะเป็นลูกประธานน่ะ
ฉันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเธอคิดหรอกนะ
ก็พาลูกมาแล้วยังจะไม่ยอมรับอีก ผู้หญิงอย่างเธอ ฝันหวานอะไรอยู่เนี่ยลาออกไปเลี้ยงลูกอยู่บ้านเธอไป
เธอดูถูกแม่ที่ทำงานหาเงินมากเลยเหรอ เธอก็เกิดจากแม่ไม่ใช่หรือไง
อลิสา ใครให้ความกล้าเธอมาแบบนี้
อย่ามารังแกแม่ผมนะ
แม้ไอเด็กนอกคอกนี่ ถ้าแม่แกสอนไม่ได้ ฉันจะสอนมารยาทให้แกเอง มา
อริยา ปล่อยเขานะจะทำอะไรอะ
มานี่ มา
ทีเจ
แม่ครั
ปล่อยนะ
บ
ปล่อยทีเจเดี๋ยวนี้ ปล่อยทีเจนะ
แม่
ปล่อยฉันนะ ทีเจแม่มาช่วยแล้ว
แม่ครับช่วยผมด้วย
อลิสารีบร้อนอะไรแค่ขังไว้แป๊บเดียวเอง
รู้หรือยังว่าการเป็นแม่มันลำบาก จะเลี้ยงลูกก็เลี้ยงอยู่บ้าน มาทำงานที่นี่ทำไมอ่ะ
ทำบริษัทวุ่นวายไปหมดต้องร่วมงานกับคนไม่มีมารยาทที่ท้องไม่มีพ่อซวยจริงๆเลย
อริยา เอาบัตรมา เปิดประตูมีอะไรก็มาลงที่ฉันอย่ารังแกลูกฉัน
ตอนนี้เปิดไม่ได้แล้วดีเลยให้เจ้าเด็กตัวเล็กสำนึกผิดอยู่ในนั้นไป
แม่ครับช่วยผมด้วยแม่ครับช่วยผมด้วย
ทีเจ
แม่
ทีเจหายใจไม่ออกเหรอ
ครับ
ทีเจหายใจเข้าลึกๆหายใจลึกๆทีเจ ปล่อยฉันนะ เปิดสิ ทีเจ ทีเจ
พวกเธอจับมันไว้
ทีเจ ปล่อยฉันนะลูกฉันกำลังแพ้เธอมาเรียบรักษาเขาจะหายใจไม่ออกจะตายได้
ถึงตายจริงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะเธอดูสถานะตัวเองด้วยพิทักษ์อนันต์กรุ๊ปเป็นที่สำหรับเด็กหรือไง
ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อยนะ
ทำอะไรกันเนี่ย
ช่วยทีเจด้วยประธานช่วยฉันด้วยช่วยทีเจด้วย
ฉันเอง
ทีเจ ทีเจ ว่าเด็กนอกคอก
อลิสาเธอ
เธอขังลูกชายฉันเธอแกล้งเขา
อลิสาเธอกล้าตบฉันฉันจะฆ่าลูกเธอแน่
ฉันบอกเลยนะ เธออย่ามาดูถูกความเป็นแม่ ถ้ายังกล้าแกล้งทีเจอีก ถึงฉันจะตายก็จะลากเธอไปตายด้วย
เธอ
แม่ครับ แม่ครับ
ทีเจ